อี พี ที่สอง บทสวดที่สิบเอ็ด อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานียานังเอตมังคาลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจาปุเพจกตาปุญญาตาอาตาสัมมาปณิทิจะเอตมัง คาลมุตตมังพหุสัจจันจะสิปัญจวินายุจะสุสีหิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคาลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธาทาราสสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตมังคาลมุตตมังทานันจะ ธัมมจาริยัญจยาตกานันจะสังฆโหอนาวจาเนกัมมาเนตมังคาลมุตตมังอารติวิรติปปามชปานาจะสัญญโมอปมาโท จะทำเมสุเอตมังคาลมุตตมังคารโวจานิบะ โนจะสันนุติจักตัญญุตากาลินะธัมมสวนังเอตมัง คาลมุตตมังขันติจะสุวัจสตตาสัมมานานันจัตตสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคาลมุตตมังตโปจะพมาจาริยัญจะอริยสัจจานัตตสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตมังคาลมุตตมังพุทธัสสะโลกาตัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอาโสกังวิราจังเขมัง เอตมังคาลมุตตมังเอตาริสานิกตวนาสัพพตมาปาราชิตาสัพพตาโสติงคฉันติตันเนสังมังคาลมุตตมันติบทสวดที่สิบสอง ยังกินชีวิตังเอตาวาหุราวสกิสุวยรัตนังปานิตานาโนสมังอาติตระคเตนะเอตมิพุเตรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขยังวิรคังอมาตังปานิตังยะหัจจกสกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิเอตมิธัมเม รัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยัมมุตเสโตปาริวันยิสุติงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมนวิจติเอตมิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยบุคลา หาตาสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคณิหนติเตระคินยาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุตินานิมหาปารานิเอตัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปยุตามานาสาราเปนะเนกามิโนโคตมัสสะสนามิเตปฏิปตาอามาตัง วิไคหารธรรมุทานิพุติมุชัมมนาเอตัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปูรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตกิตยติเขภวสมิงเตขินาพิชา อาวิรุณหิฉันทานิปันติติรายถยัมปริโปอินปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ บทสวดที่สิบสาม อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตทันตสัพโปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรัมมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปสชันตุโน บทสวดที่สิบสี่ปาสีตามิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมา อนุสเวนะมาปรัมมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานยะขเหนะมาอากา ระปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานิขันติยามาภพะรุปตายมาสมโนโนครุยะถา ยะธาตุมตุเมเหอัตชาน อัตตนวชานายถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมา สาวชาอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาตินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหปะชะหายะถา ยะถาตุมเห อัตตนาวชานายะถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาตินาหิตายะ สุขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหปะชะ ปะ อุป สัมปชะวิหารยถาติบทสวดที่สิบห้า อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชะรูปนีตัสสนะสันติตานา เอตังพะยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ นะทุกขติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ ยะอาถานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหก อภินกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันหายะ อาปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปปะตานิวนานิจะ อารามรุขเจติยานิมนุสาพยตชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกโขปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ด อติตังนานวาคมายนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตังอปปตัญจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรติมตันหิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปด ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละกันตุสัพพทาภาวนา ปิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะระกังปันธามิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเรโพธิคะเรตหิตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุวุชิตาโสทิงกโรนเตตาวิหารมันทะเรเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาอามาจเดสานิขมาจอิสรา สัปปานาภูตาสุหิตาภวันตุเต ชาลาผู้ชายปีจาตสัมภวาสังเสถาชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปีทุกขสากรนตุสังขยังตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจบุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควาอัฏฐายาจะหิตายาจาอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปะปุนยมะธัมเมริยปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสตานันตาปะปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปิยะทิฏฐาวาสัญญูมัชฌตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกาจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เตจิมัง นัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตตาสทาโหนตุอโรคาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปปปนตุเตสสาสัจฉิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลาย จงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วจะ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่าใด ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลต่างๆ ทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ